สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า มื้อนี้ยายก๊อกสิพามาเบิ่งกะทกรกป่านะคะพ่อแม่พี่น้อง หรือว่าบ้านยายก๊อกเรียก ผักตำลึงขนค่ะพ่อแม่พี่น้อง ตำลึงขนค่ะ เคยแต่เอาใบมันอะไปนึ่งกินค่ะ อร่อยค่ะพ่อแม่พี่น้อง นึ่งกินจิ้มแจ่วนะพ่อแม่พี่น้อง แล้วก็เคยไปกินหมากมันอะกินผลมันอะที่มันสุกเหลืองๆนะคะ ก็จะหวานดีนะคะพ่อแม่พี่น้อง แต่ไม่รู้ไม่คิดไม่ฝันว่าประโยชน์ของมันจะมีขนาดนี้ค่ะพ่อแม่พี่น้องจ๋ายายก็เข้าไปดูใน Google แล้วนะคะ ประโยชน์ของมันน่ะสรรพคุณของมันจะมีเยอะมากเลยค่ะพ่อแม่พี่น้อง ครอบจักรวาลค่ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า เยอะมากค่ะ ได้อ่านแล้วโอ้โฮตะลึงเลยค่ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า ทำไมประโยชน์มันมากมายขนาดนี้ ทั้งที่ยายก๊อกเคยเห็นมาตั้งแต่เด็กเลยนะคะ อันเนี้ยค่ะ กินแต่ยอดมันแล้วก็ผลมันน่ะค่ะ ที่มันสุกอะค่ะ จะไปเก็บกินมันหวานดีนะคะพ่อแม่พี่น้อง กับใบมันจะไปนึ่งกินจิ้มแจ่ว แต่ไม่คิดว่าจะมีประโยชน์ทุกอย่างเลยค่ะพ่อแม่พี่น้อง มีตั้งแต่ใบดอกต้นราก ผลมีประโยชน์หมดเลยค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ เข้าไปดูใน Google แล้วนะคะ โอ้โฮครอบจักรวาลจริง ๆ ค่ะ แก้ไอค่ะ คัดจมูก ขับเสมหะนะคะ บำรุงหัวใจ บำรุงปอด เยอะแยะไปหมดค่ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า อย่าไปทิ้ง อย่าไปฟันทิ้งเด้อพ่อแม่พี่น้อง <laughs> ยายก๊อกนะ มันขึ้นที่สวนค่ะ อันนี้นะมันขึ้นตรงไอ้ตรงรั้วค่ะพ่อแม่พี่น้อง เนี่ยกำลังคิดว่าจะดึงลงมันรกค่ะพ่อแม่พี่น้อง แล้วมาอ่านสรรพคุณมัน โอ้โฮ สุดยอดเลยค่ะพ่อแม่พี่น้องจ๋าเห็นไหมคะหมากมันเขียวๆมันยังไม่สุกนะคะ มันจะเป็นขนๆนะคะพ่อแม่พี่น้อง เนี่ยหมากมันจะเป็นขนๆมันเหมือนกับลูกกะทกรกค่ะ แต่มันเล็กนะคะ แล้วมันก็จะเป็นขนนะคะพ่อแม่พี่น้อง รสชาติมันก็คล้ายๆกันนะ ข้างในเม็ดมันน่ะข้างในผลมันจะมีทั้งข้างในน่ะมันจะเป็นคล้ายๆกะทกรกค่ะ แต่มันจะลูกเล็กกว่าพ่อแม่พี่น้องจ๋าโอ้โฮยายก็เข้าไปดูใน Google แล้วยายก็แบบตะลึงเลยค่ะไม่คิดว่าสรรพคุณมันจะเยอะแยะขนาดนี้นะพ่อแม่พี่น้อง อันนี้อยู่ที่สวนยายก๊อกเองนะคะพ่อแม่พี่น้องอยู่ข้างหลังบ่อเลยค่ะ ตรงนี้ตรงขอบตรงขอบตรงกำแพงตรงรั้วเลยค่ะพ่อแม่พี่น้องมันขึ้นเลื้อยตามอะไรนะลวดหนามเลยนะคะพ่อแม่พี่น้องเห็นไหมผลมันจะสีเหลืองๆค่ะ มันสุกแล้วนะคะ มันจะเป็นสีเหลืองๆถ้ามันสุกแล้วก็จะแกะออกมาก็จะเป็นเนื้อมันก็จะเป็นเหมือนกะทกรกค่ะ เหมือนกะทกรก เขาถึงเรียกกะทกรกป่าเนาะ ยายก๊อกเพิ่งรู้ว่าเขาเรียกกะทกรกป่าเนาะ แต่บ้านยายก๊อกเรียกตำลึงขนค่ะพ่อแม่พี่น้อง ผักตำลึงขนเห็นบ่คะ เห็นบ่หมากมันเหลืองๆสุกแล้วค่ะ ยายก๊อกไปเก็บกินอยู่ค่ะ หวานๆค่ะพ่อแม่พี่น้อง มันสุกแล้วมันจะหวานๆนะคะพ่อแม่พี่น้อง อันนี้มันจะเกิดตามธรรมชาติเลยนะคะพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่าเม็ดมันร่วงหล่นเนี่ย พอมันได้ความชื้นหน้าฝนเนี่ย ได้น้ำมันก็จะขึ้นเองนะคะ แล้วมันก็จะตายไปเองนะพ่อแม่พี่น้อง พอมันถึงอายุขัยของมันก็จะเหี่ยวแห้งตายไปเองนะคะ พอถึงหน้ามันก็จะขึ้นมาใหม่นะคะพ่อแม่พี่น้อง อันนี้นะ กะทกรก จริงๆ แต่มันลูกเล็กค่ะ มันเหมือนกะทกรกจริงๆค่ะ ทั้งรูปร่าง เถาเนาะ ผล แต่มันเล็ก เล็ก เล็กกว่ากะทกรกค่ะพ่อแม่พี่น้อง อันนี้ประโยชน์มากมายนะคะพ่อแม่พี่น้อง สรรพคุณมากมายนะคะพ่อแม่พี่น้องคะ เห็นแล้วอย่าไปทิ้งนะ อย่าไปฟันทิ้งนะ ยายก๊อกคิดจะไปฟันทิ้ง อย่าไปดึงทิ้งอยู่ก็เพราะว่ามันรก <laughs> รกมากๆเลยค่ะพ่อแม่พี่น้อง เห็นไหมคะ ผลมันเขียวๆเยอะเลยค่ะพ่อแม่พี่น้อง กะทกรกป่า เคยเห็นบ่คะพ่อแม่พี่น้องจ๋านะ คนอยู่ในเมืองอาจจะไม่เคยเห็นนะคะพ่อแม่พี่น้อง แต่คนอยู่บ้านนอกเคยเห็นแน่นอนค่ะพ่อแม่พี่น้อง ยายก็เห็นมาตั้งแต่เด็ก ตั้งแต่ตอนเด็กเลยค่ะพ่อแม่พี่น้อง ตั้งแต่เด็กนี่จะเอาใบอ่อนๆ ยอดอ่อนๆมันเนี่ย มาลวกกินหรือมาก็นึ่งกินนะคะพ่อแม่พี่น้อง กินจิ้มแจ่วอร่อยนะคะพ่อแม่พี่น้อง แซ่บนะคะ เป็นอาหารแบบแต่สมัยเด็กนี้เป็นอาหารที่แบบว่า สุดยอดเลยนะคะ อาหาร มิน่าล่ะนะ คนสมัยโบราณนะ เขาจะกินพวกนี้แหละค่ะ กินพวกผักพวกนี้แหละ ตั้งแต่เด็กเลยนะ กินพ่อแม่ปู่ย่าตายายพากินก็กินกันมาเนาะ แต่เด็กทุกวันนี้ไม่กินแล้วนะคะพ่อแม่พี่น้อง ไม่รู้จักด้วยนะคะเนี่ย ใบมันยอดมันเนี่ย เอามานึ่งกินเนี่ยอร่อยสุดยอดเลยค่ะพ่อแม่พี่น้อง ยายก๊อกเราว่าหอมนะ กลิ่นมันจะหอมๆนะ เวลานึ่งนะ แต่บางคนก็จะว่าเหม็นนะคะ <laughs> เหม็นเขียวนะ บางคนก็จะว่าเหม็นเขียว แต่ยายก็บอกว่าหอมดีนะคะ เนี่ยค่ะ ผลมันนะเขียวๆยังไม่สุกนะคะ ถ้ามันสุกแล้วมันจะเป็นสีเหลืองๆนะคะพ่อแม่พี่น้อง เยอะมากๆเลยค่ะ ที่สวนยายก๊อกนะคะ ไม่ได้ปลูกนะคะ มันขึ้นเองตามธรรมชาตินะคะพ่อแม่พี่น้องจ๋า สรรพคุณเข้าไปดูเลยนะคะใน Google นะคะ เดี๋ยวยายก๊อกจะพูดให้ฟังนะคะ ใบใช้ตำพอกศีรษะช่วยอาการหวัดคัดจมูกนะคะ ใบนะคะ ใบดอกต้นทั้งต้นเลยนะคะ จะช่วยขับเสมหะแก้ไอนะคะ ใบต้นแล้วก็ทั้งต้นเลยนะคะ สรรพคุณสุดยอดเลยนะคะพ่อแม่พี่น้อง แล้วก็เขาบอกว่าเป็นสมุนไพรที่ใช้รากสดหรือตากแห้งชงเป็นชา เป็นน้ำชานะคะ เอารากของมันหรือใบของมัน เอารากสด ตากแห้งนะคะ แล้วก็เอาไปชงเป็นชานะคะ ใบไม่ใช่นะคะ เอารากนะคะ ไปเป็นชานะคะ เถาเป็นยาธาตุ พอกรักษาแผลนะคะ
ขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ love love ทุกท่านค่ะ love love ค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ love love ทุกท่านนะคะ